การเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคล ตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่า PDPA ที่เราเรียกกันทั่วๆไปเนี่ยนะฮะ อันที่จริงมันก็มีอยู่ 2 แนวนะฮะ แนวแรกเลยก็คือเราเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรง ยกตัวอย่างเช่น ผู้สมัครงานเนี่ยส่งเรซูเม่มาให้ HR หรือมาให้กับ Recruiter เขาโดยตรงเลย ไม่ว่าผู้สมัครงานเนี่ยจะไปเห็นสื่อประชาสัมพันธ์จากทางเว็บไซต์ของบริษัท จากเว็บไซต์รับสมัครงานที่เรียกว่า recruitment website หรือว่า เห็นจากประกาศรับสมัครงานจากแหล่งใดก็แล้วแต่ ผู้สมัครงานก็ประสงค์ หรือส่งข้อมูลการสมัครงานที่เป็นประวัติส่วนบุคคล ประวัติส่วนตัวของตัวเองที่เรียกว่า resume หรือว่า CV นะฮะ มาให้กับบริษัทโดยตรงเลยแบบนี้ก็จะเป็นแนวแรกนะฮะ อันที่2เลยก็คือการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลจากแหล่งอื่น ที่ไม่ใช่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรง ยกตัวอย่างเช่น ทาง HR เนี่ยไปดาวน์โหลดเอาเรซูเม่ มาจาก recruitment website ไม่ว่าจะเป็น Job Top กัน Job ไทย Job DB Job อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มีอยู่เยอะแยะมากมาย หรือว่า ทางเพื่อนร่วมงานหรือบุคคลที่เป็นญาติพี่น้องนะครับของผู้สมัครงานเนี่ย forward resume ของผู้สมัครงานมาให้ องค์กรมาให้กับ recruit อย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการได้รับข้อมูลส่วนบุคคลจากแหล่งอื่น ที่ไม่ใช่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรง คราวนี้ ถ้าเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรงเนี่ย อันนี้ก็จะมีกฎหมายกำหนดไว้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีหลังนะ ซึ่งเราจะเน้นการพูดคุยถึงกรณีหลังนะ คือกรณีของการเก็บรวบรวมข้อมูลจากแหล่งอื่น ที่ไม่ใช่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรงนะครับ ก็จะมี ความในกฎหมายเนี่ยนะครับระบุไว้อยู่ในมาตรา 25 ซึ่งเราจะมาเจาะลงรายละเอียดกันสักหน่อยหนึ่งนะฮะ แต่เนื่องจากต้องบอกว่าเนื้อหาที่คุยมันค่อนข้างเยอะเนาะ เพราะตัวมาตรา 25 ตามที่โชว์ไว้ในสไลด์เนี่ยนะฮะ มันก็จะมีรายละเอียดอยู่เยอะมากนะครับ ดังนั้นก็ ขอเล่าให้ฟังเป็น 2 ตอนนะครับ แต่จะพูดคุยกันให้เห็นถึงรายละเอียดนะครับ แล้วก็อยากจะชี้ให้เห็นในบางประเด็นที่ เราน่าจะนำมาปรับใช้ เวลาที่เราจะต้องบริหารจัดการกับข้อมูลส่วนบุคคลในกรณีที่เราเก็บรวบรวมมาจากแหล่งอื่น ได้ถนัดมากขึ้น พร้อมกับเปรียบเทียบกับกฎหมายอันหนึ่งนะครับ คือ GDPR ซึ่งเป็นกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของสหภาพยุโรปเนี่ย ซึ่งเชื่อว่าจะให้ท่านเห็นภาพมากขึ้นนะครับ เอาเรื่อง แรกๆก่อนนะครับ มาตรา 25 เนี่ย วางหลักไว้เลยครับว่า ห้ามไม่ให้ ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลทำการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลจากแหล่งอื่น ที่ไม่ใช่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรงเว้นแต่นะครับ หากไม่ดูคำว่าเว้นแต่เนี่ย ท่านจะเข้าใจแอบเข้าใจหรือเผลอเข้าใจไปว่า กฎหมายห้ามไม่ให้เก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลจากแหล่งอื่น ซึ่งไม่ใช่นะครับ เก็บได้นะฮะเพราะขอให้ไปดูข้อยกเว้นกันละกัน ข้อยกเว้นก็จะมีอยู่ 2 เรื่องนะครับ ข้อยกเว้นใน 2 เรื่องที่ว่าเนี่ยมาดูกันในแต่ละข้อก่อนนะครับ ข้อแรกเนี่ยคือหากผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลได้แจ้ง ถึงการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลจากแหล่งอื่น ให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบโดยไม่ชักช้า แต่ต้องไม่เกิน 30 วันนับแต่วันที่เก็บรวบรวมและได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล อันนี้คือข้อยกเว้นอันแรก ข้อยกเว้นอันที่ 2 ก็คือ หากเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลที่ได้รับการยกเว้นไม่ต้องขอความยินยอมตามมาตรา 24 หรือมาตรา 26 เนี่ยนะครับ ก็สามารถเก็บรวบรวมต่อไปได้นะครับ ประเด็นคืออย่างนี้ ตามวงเล็บหนึ่งเนี่ย การแจ้งในที่เนี้ยมันน่าจะต้องเป็นเรื่องของการแจ้งให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาทราบ ว่าเราอะได้รับข้อมูลส่วนบุคคลเขามาจากแหล่งใด มีรายละเอียดของการแจ้งนะครับ บอกไปประมาณนี้ แต่การแจ้งในที่เนี้ยไม่น่าจะหมายถึงการแจ้งเป็น privacy notice ตามมาตรา 23 นะครับ คือมาตรา 23 ซึ่งผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลจะต้องทำ privacy notice หรือประกาศความเป็นส่วนตัวเนี่ย แจ้งให้เจ้าของข้อมูลทราบเนี่ยต้องแจ้งเป็นการทั่วไปอยู่แล้ว และเราก็ต้องแยกไปในแต่ละกลุ่มของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลไปด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าเป็นผู้สมัครงานส่งมาเนี่ยเขาก็ต้องได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่อง privacy notice ของเราโดยการแจ้งนะครับ แต่การแจ้งในที่เนี้ยตามวงเล็บหนึ่งของมาตรา 25 เนี่ยนะ มันน่าจะเป็นการแจ้งใน 2 เรื่องไปในคราวเดียวกันเลย ตามธรรมดาของการปฏิบัติเนี่ย สมมติว่าเราได้รับข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็นเรซูเม่ของผู้สมัครงานมาจากเว็บไซต์ก็แล้วกัน เราไปเอามาจากเว็บไซต์ เราไปดาวน์โหลดมา หรือเราไปเซฟเอามาจาก LinkedIn ก็แล้วกันนะ พอเราได้เรซูเม่เข้ามาปุ๊บแล้วเนี่ย ตามมาตรา 25 เนี่ยนะ เราจะต้องแจ้งให้เจ้าของข้อมูลเขาทราบ ก็ผ่านทางอีเมลเขานั่นแหละ วิธีที่ง่ายที่สุดคือส่งอีเมล แจ้งให้เขาทราบนะครับ ว่าเราได้รับข้อมูลส่วนบุคคลจากเขามาแล้ว และก็แจ้ง privacy notice ตามไปด้วยนะครับ privacy notice ที่เราทำเนี่ย เราอาจจะแจ้งในลักษณะของการแนบเป็น PDF ไฟล์ไปก็ได้ หรือแจ้งเป็นลิงก์ไปก็ได้ แจ้งเป็นรหัส QR ไปก็ได้ ถูกต้องไหมฮะ แล้วแต่เราจะสะดวกว่าเราจะแจ้งกันยังไงนะครับ แต่ก็จะถือเป็นการแจ้งตามมาตรา 23 ส่วนการแจ้งการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนจากแหล่งอื่นเนี่ย เป็นการแจ้งตามมาตรา 25 วงเล็บ 1 ก็แจ้งให้เขาทราบ ประเด็นคือตามวงเล็บ 1 เนี่ย หากท่านไม่มีฐานในการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลตามวงเล็บ 2 ท่านจะต้องขอความยินยอม คือจะต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ คราวนี้ถ้าตามวงเล็บ2เนี่ย มันก็จะหมายถึงว่า เราอะแจ้งให้เขารู้แหละแต่เราอะมีฐานในการประมวลผลหรือฐานทางกฎหมายที่อ้างอิงโดยไม่ต้องขอความยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล แปลว่าตามวงเล็บ2เนี่ยก็คงจะต้องแจ้ง ในกรณีถ้าเรา สมมติว่านะครับเราจะอ้างสมมตินะเราจะอ้างประโยชน์อันชอบธรรมของเราก็แล้วกัน เราก็จะต้องแจ้งให้เขาทราบว่าเราเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลเขาจากแหล่งใดนะครับแล้วก็มีประโยชน์อันชอบธรรมที่เราสามารถอ้างได้นะครับซึ่งอิงตามวัตถุประสงค์ของการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลนั้นนะครับ ก็จำเป็นจะต้องแจ้งให้ เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาทราบในลักษณะแบบนี้แหละคราวนี้วิธีการแจ้งจะเป็นแบบไหนเนี่ยก็คงจะแล้วแต่องค์กรถนัดนะฮะแต่วิธีการที่ผมจะนิยม แจ้งให้กับหรือแนะนำให้กับคนที่เข้ารับการอบรมก็ดีหรือองค์กรที่ ผมไปให้คำปรึกษาในการ implement PDPA เนี่ยก็คือก็แจ้งเป็นอีเมลผ่านทางอีเมล address ของตัวผู้สมัครงานนั่นแหละหรือตัวเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนั่นแหละในกรณีที่อาจจะเป็นลูกค้าเป็นคู่ค้าอะไรต่างๆเนี่ยฮะเพราะว่าเราต้องการหลักฐานถูกต้องไหมฮะเราต้องการหลักฐานเราจะไม่โทรไปแจ้งหรอกเราจะไม่ไลน์ไปด้วยนะครับ เราจะส่งอีเมลแจ้งกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับและถ้ากรณีที่เราดูและเราไม่สามารถอ้างฐานทางกฎหมายตามมาตรา 24 หรือมาตรา 26 ได้นะครับ ก็จะต้องขอความยินยอมเราก็จะแนบเอกสารในการขอ consent อาจจะเป็นลิงก์หรืออาจจะเป็นไฟล์หรืออาจจะเป็น ทางวิธีการใดก็ได้นะครับแต่ไอการขอความยินยอมเนี่ยมันต้องเป็นไปโดยชัดแจ้งเท่านั้นนะครับเพื่อความสบายใจเวลาที่เราทำงานนั่นเองนะครับ ประเด็นที่น่าสนใจสรุปนะครับก่อนที่จะจบ EP ย่อยเนี้ยนะครับก็คือแม้เราจะ ต้องแจ้งการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลจากแหล่งอื่น ให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบมันก็เป็นการแจ้งตามมาตรา 25 แต่หน้าที่อันนึงของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลคือต้องแจ้ง รายละเอียดตามมาตรา 23 จะละเลยไม่ปฏิบัติตามมาตรา 23 เนี่ยไม่ได้นะเพราะจะเป็น ความรับผิดนะก็จะมีความรับผิดตามมาตรา 23 อีกส่วนหนึ่งด้วยมาตรา 25 เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่จะต้องไปศึกษาทำความเข้าใจให้ดีนะครับ เดี๋ยวใน EP หน้าเรามาว่ากันต่อนะครับในส่วนที่เหลือครับ ขอทวนสักหน่อย จาก EP ย่อยก่อนหน้านะครับที่ได้คุยไปว่า อันที่จริงแล้วการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย ต่อไปขอเรียกว่าการเก็บรวบรวมกันแล้วกันนะครับการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ย มันก็ไม่ได้มีที่มาจากตัวเจ้าของข้อมูลอย่างเดียวนะ บางคราวบางครั้งเนี่ยเราก็เก็บรวบรวมข้อมูลจากแหล่งอื่น ที่ไม่ใช่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรงนะครับโดยมีคนอื่นส่งมาให้หรือเราไปเอาข้อมูลมาจากแหล่งอื่นนะครับคราวนี้เพื่อไม่ให้มันเกิดปัญหาในการที่จะได้ข้อมูลมาโดยมิชอบนะครับหรือไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ย กฎหมายก็เลยบอกว่าห้าม มิให้ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยทำการเก็บรวบรวมข้อมูลจากแหล่งอื่นที่ไม่ใช่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรง แต่พอฟังแบบนี้เนี่ยอย่าเพิ่งเหมาไปว่ามันจะมีแค่นี้นะครับมันมีข้อยกเว้นอยู่2เรื่องเว้นแต่เรื่องแรกครับ เราอะได้แจ้งให้ เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขารู้แล้วว่าเราทำการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลของเขาจากแหล่งอื่น คราวนี้ไอ้การแจ้งเนี่ยมันเป็นการแจ้งตามมาตรา 25 นะครับซึ่งมันเป็นการแจ้งให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาทราบว่าเราอะได้ข้อมูลเขามาจากแหล่งใดแล้วเราทำการเก็บรวบรวมไว้เพื่อประโยชน์เพื่อวัตถุประสงค์ใดนะครับซึ่ง มันจะแตกต่างจาก มาตรา 23 แต่อย่าลืมนะครับว่าตามมาตรา 23 เนี่ย ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลมีหน้าที่ที่ต้องแจ้งรายละเอียด ตามที่ กฎหมายระบุไว้ 6 เรื่องเลยนะครับไปดูในมาตรา 23 ได้นะครับ ซึ่งเราจะต้องแจ้งหลายเรื่องหลายราวมากนะครับเรื่องสุดท้ายที่เราต้องแจ้งนะครับไปดูตามมาตรา 23 นะก็คือเรื่องสิทธิของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนั่นเองนะครับ คราวนี้การแจ้งถึงการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องกันคือถ้ามันเป็นเรื่องเดียวกันเนี่ยกฎหมายก็จะต้องระบุไว้เลยว่าการแจ้งให้แจ้งเป็นโดยใช้มาตรา 23 โดยอนุโลมหรือเป็นข้อความประมาณนี้ ดังนั้น ผมมองว่าวัตถุประสงค์ของ มาตรา 25 เนี่ยก็คือต้องการให้แจ้งว่าเราเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลเขามาจากแหล่งอื่นที่ว่าเนี่ยคือแหล่งใดนะครับแต่ก็ต้องแจ้งให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาทราบภายใน 30 วันหรือโดยไม่ชักช้า ถ้าไม่สามารถแจ้งได้ก็ภายใน 30 วันเหมือนที่ว่าไปนะครับนับแต่วันที่เก็บรวบรวม แต่มีเงื่อนไขอย่างหนึ่งเป็นพิเศษเลย คือต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลมันมีปัญหาหน่อยหนึ่งคือไอ้ความยินยอมเนี่ยนะครับมันจะต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลก่อนใช่ไหมนะครับจึงจะเก็บรวบรวมได้ถ้าตีความตามที่กฎหมายกำหนดไว้แบบนี้นะครับกฎหมายใช้คำว่าและสังเกตเห็นไหมครับ คือเราต้องแจ้ง การเก็บรวบรวมจากแหล่งอื่นให้เจ้าของข้อมูลเขาทราบและได้รับความยินยอมนะครับก็แปลว่าเราจะเก็บรวบรวมเขาไว้ได้เลยเนี่ยนะครับเราจะต้องได้รับความยินยอมแน่นอนจะเอาไปใช้เอาไปเปิดเผยอะไรต่างๆต่อเนี่ยก็ต้องเน้นจากความยินยอมเป็นตัวตั้งเลยนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเรามีฐานทางกฎหมายในการอ้างอิงที่จะไม่ต้องขอความยินยอมนะครับตามมาตรา 24 หรือมาตรา 26 ก็แล้วแต่ว่าข้อมูลนั้นนะเป็นข้อมูลทั่วไป หรือข้อมูลอ่อนไหวตามลำดับนะครับข้อมูลทั่วไปก็ใช้ความยินยอมนะครับหรือฐานทางกฎหมาย โดยที่ไม่ต้องขอความยอมตามมาตรา 24 ถ้าเป็นข้อมูลอ่อนไหวก็ใช้ความยอมโดยชัดแจ้งนะครับหรือฐานทางกฎหมายอื่น แทนการขอความยอมโดยชัดแจ้งตามมาตรา 26 นั่นเองนะครับซึ่งอันเนี้ยได้คุยให้ฟังไว้ในหลาย EP แล้วแหละก็หยิบมาทบทวนนะครับ คราวนี้มาดูกันต่อเนื่องครับ ในวรรค 2 ของมาตรา 25 เนี่ยก็จะบอกไว้ว่าให้นำบทบัญญัติเกี่ยวกับการแจ้งวัตถุประสงค์ใหม่ตามมาตรา 21 และการแจ้งรายละเอียดตามมาตรา 23 มาบังคับใช้ กับการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลที่ต้องได้รับความยินยอมตามวรรคหนึ่งโดยอนุโลมนะครับคราวนี้มันหมายถึงว่า ถ้าสมมติว่าเราเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลเข้ามาแล้วนะครับ แล้วปรากฏว่าเรา ต้อง แจ้งวัตถุประสงค์ใหม่ของเขา กับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขานะ คือ เราจะทำยังไงกันดี กฎหมายก็จะบอกว่าเอาละงั้นเราก็ต้องไปแจ้งวัตถุประสงค์ใหม่ให้เขาทราบ แล้วก็ต้องแจ้งรายละเอียดตามมาตรา 23 นะครับ คือในเรื่องของการแจ้ง privacy notice นั่นเอง ให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาทราบด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามมันก็มีข้อยกเว้นนิดนึงนะครับ ข้อยกเว้นก็คือ อันที่ 1 ถ้าเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาทราบวัตถุประสงค์ใหม่หรือรายละเอียดนั้นอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องแจ้ง หมายถึงว่าไม่ต้องแจ้งวัตถุประสงค์ใหม่นั้นนะ แต่การแจ้ง privacy notice ก็ยังคงต้องแจ้งเหมือนเดิม อันที่จริง privacy notice เนี่ยไม่ค่อยได้กังวลนะครับ เหตุผลเพราะว่าเราทำ privacy notice ไว้อยู่แล้ว แปะไว้บนเว็บไซต์นะครับ หรือเรา เปิดเผยไว้ใน แหล่งข้อมูลอันอื่นที่สามารถ ให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาสามารถเข้าถึงได้ เช่นเราทำเป็นแอปพลิเคชันอย่างเงี้ย ในแอปพลิเคชันก็แสดงถึง privacy notice ของเราไว้เรียบร้อยนั่นเอง อันนี้เป็นข้อยกเว้นอันแรกนะครับ กรณีที่เราจะ เอาข้อมูลส่วนบุคคลนี้ไปใช้ประโยชน์นะครับ เพื่อวัตถุประสงค์อย่างอื่น เป็นวัตถุประสงค์อันใหม่นะครับ ที่แตกต่างจากที่เราแจ้งตอนที่เราเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลเขาครั้งแรกนะครับ อันที่2ครับ คือถ้าสมมติว่า เราในฐานะที่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยพิสูจน์ได้ว่าการแจ้งวัตถุประสงค์ใหม่หรือรายละเอียด ไม่สามารถทำได้ หรือจะเป็นอุปสรรคต่อการใช้ หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์เกี่ยวกับการศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์หรือสถิติอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่ต้องแจ้งให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบวัตถุประสงค์ใหม่ก็ได้ แต่ก็ต้องแจ้ง privacy notice เหมือนเดิมนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลจะต้องจัดให้มีมาตรการที่เหมาะสมเพื่อคุ้มครองสิทธิเสรีภาพและประโยชน์ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ อันที่2เนี่ย นับว่าเป็นเรื่องที่ไม่เคลียร์มากๆเลยนะครับ ถามว่าไม่เคลียร์เรื่องอะไร คืออย่างนี้ การที่เราจะเอาข้อมูลส่วนบุคคลเขา ไปใช้นะครับ หรือเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลเขาเนี่ยไว้ในวัตถุประสงค์อันใหม่ที่แตกต่างไปจากที่เคยได้แจ้งให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาทราบแล้วเนี่ยนะครับ กฎหมายบอกว่าอ่ะ ถ้าคุณเอาข้อมูลส่วนบุคคลเขาหรือเก็บข้อมูลส่วนบุคคลเขานะไว้เพื่อวัตถุประสงค์เกี่ยวกับการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ทางประวัติศาสตร์ทางสถิติก็ได้ นะครับ คุณก็ไม่ต้องไปแจ้งวัตถุประสงค์ใหม่ ให้กับเขาทราบนะครับ แต่มันต้องอยู่ในเงื่อนไขที่การแจ้งวัตถุประสงค์ใหม่เนี่ย มันไม่สามารถทำได้ หรือจะเป็นอุปสรรคต่อการใช้หรือการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล อุปสรรคต่อการใช้และการเปิดเผยมันได้แก่อะไรนะครับ อันนี้กฎหมายก็ยังไม่ได้บอกไว้ แล้วก็ยังไม่มีประกาศคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลไว้รองรับเช่นเดียวกัน หรือแม้แต่คำว่าไม่สามารถทำได้นะครับ ทุกท่านดูตามสไลด์ที่โชว์อยู่ในหน้าจอนี้นะครับ คือคำว่าไม่สามารถทำได้เนี่ยมันเป็นประมาณไหน คือ เราเป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล เราจะใช้ข้อมูลเขาในวัตถุประสงค์ใหม่ แต่เราไม่สามารถที่จะไปแจ้งวัตถุประสงค์ใหม่ให้กับเขาได้ แต่เพื่อประโยชน์ในการวิจัยทางวิทยาศาสตร์นะ ทางประวัติศาสตร์ หรือทางสถิติเนี่ยนะครับ เราก็ไม่ต้องแจ้งก็ได้นะครับ เอาอย่างนี้ ถ้าท่าน สามารถประเมินได้ว่า วัตถุประสงค์ใหม่ที่ว่าเนี่ยนะครับ มันได้แก่เรื่องอะไรบ้าง นะครับ มันน่าจะเป็นอะไรบ้างที่อยู่ในขอบข่ายงานของเราที่เราจะใช้กับการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์หรือสถิติแบบเนี้ย เราแจ้งข้อมูลแบบนั้นคร่าวๆนะครับ ไว้ใน privacy notice ไว้เลยดีกว่านะครับ อย่างน้อยที่สุดนะมันก็กันเหนียว เผื่อว่าอาจจะมีประเด็นเรื่องของการร้องเรียนนะครับ ว่าอ้าววัตถุประสงค์เปลี่ยนแปลงไปแล้วอะ ไม่แจ้งเขา เราจะบอกเขาว่าเอ้ยเราไม่สามารถทำได้ หรือมันจะเป็นอุปสรรคต่อการใช้หรือเปิดเผยอย่างเงี้ย มันจะฟังขึ้นหรือไม่ อันนี้เป็นประเด็นที่น่าคิดเหมือนกันนะครับ ข้อที่ไม่เคลียร์อันที่2เลยก็คือ ในกรณีที่ว่าไปนี่แหละ กฎหมายก็บอกไว้ว่า ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลจะต้องจัดให้มีมาตรการที่เหมาะสม เพื่อคุ้มครองสิทธิเสรีภาพและประโยชน์ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล ไอ้มาตรการที่เหมาะสมเนี่ยวิเคราะห์มาจากอะไร วิเคราะห์มาจากความเสี่ยงเหรอ ก็พอน่าจะได้นะ หรือจะวิเคราะห์มาจากอะไร มี template มีเครื่องมือ มีวิธีการอะไรที่จะให้ ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลวิเคราะห์ไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นโจทย์ที่น่าคิด ใน EP ก่อนๆหน้าเนี่ยนะครับ ผมจึงคุยไว้ว่า เพื่อป้องกันปัญหานะครับ หรือลด ความเข้าใจที่ผิดคาดคลาดเคลื่อน หรือความเข้าใจที่มันลักลั่นของคนที่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย โดยเฉพาะองค์กรที่เขาไม่ได้ใหญ่มากเนี่ย ผมมองว่าสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยควรจะตั้งงบประมาณเนาะ ในการจ้าง บรรดาผู้เชี่ยวชาญวิทยากรนะครับ หรือแม้แต่ที่ปรึกษาเหมือนกับที่ปรึกษาพัฒนามาตรฐานแรงงานของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเนี่ย ไปเผยแพร่ให้ความรู้นะครับกับ เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล จริงๆตอนนี้นะครับทางสำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเขาก็มีนะครับเขาก็มีการจ้างบรรดานักวิชาการเนี่ยนะครับโดยเฉพาะจากคณะนิติศาสตร์ของจุฬาเนี่ยมาให้ความรู้นะครับ แต่ว่า บางทีเนี่ย มันก็จะไม่ลงลึกถึงรายละเอียดนะครับถึง case study ในกรณีต่างๆนะครับที่มักจะเกิดขึ้น ในองค์กร โดยเฉพาะองค์กรขนาดกลางขนาดเล็กอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยกลายเป็นองค์ความรู้เนี่ยมันก็มีอยู่จำกัดนะครับ แล้วมันก็ไปในเชิงวิชาการกันซะละมากกว่านะครับ ไม่ได้หมายถึงว่าข้อมูลที่ทางคณะนิติศาสตร์ทำไว้จะไม่ดีนะครับ ต้องบอกว่าดีมากเลยนะครับ ผมก็ไปศึกษาก็เอาข้อมูลความรู้มาจากนั้นพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่ามันก็มีองค์กรขนาดเล็กบางองค์กรนะครับ ซึ่งเขาจะไม่มีโอกาสได้เรียนรู้ในเรื่องแบบนี้เลยนะครับ หรือว่า เขาเองอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับ และมันมีเคสที่แตกต่างหลากหลายกันมากนะครับในการจัดทำไอ้มาตรการที่เหมาะสมเพื่อคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยตกลงมันจะเป็นยังไงมันจะทำยังไงกันดีเขามีมาตรฐาน ISO ในการประเมินความเสี่ยงจะเอาผลจากการประเมินความเสี่ยงนั้นมาใช้กับกรณีแบบนี้ได้ไหมนะครับเขามีการ ทำสถิติเขามีการทำวิจัยทางวิทยาศาสตร์เพราะทำ R&D ทำ Research เพื่อขายของอย่างเงี้ยเขาก็มีอยู่แต่มาตรการเนี่ยมันจะทำอะไรจากยังไงบ้างนะครับอันนี้เป็นโจทย์ที่น่าคิดเช่นเดียวกันนะครับ ในวงเล็บที่3นะครับ การแจ้งวัตถุประสงค์ใหม่ นะครับ อาจจะไม่ต้อง แจ้งให้กับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาทราบก็ได้ หากเป็นการกระทำ ที่จำเป็นเร่งด่วนตามที่กฎหมายกำหนด ซึ่งก็จะต้องจัดให้มีมาตรการที่เหมาะสมเพื่อคุ้มครอง ประโยชน์ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเอาล่ะ มันเริ่มมีประเด็นละ ดูวงเล็บ2กับวงเล็บ3เทียบกันนะครับ ไอ้คำว่ามาตรการที่เหมาะสมเพื่อคุ้มครองสิทธิเสรีภาพและประโยชน์ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย ถ้าจะทำออกมาเป็นอันเดียวกันไหมกับมาตรการที่เหมาะสมเพื่อคุ้มครองประโยชน์ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล อันนี้มุ่งคุ้มครองประโยชน์อย่างเดียวใช่ไหมสิทธิเสรีภาพไม่มุ่งที่จะคุ้มครองใช่ไหม แล้วมาตรการที่จะต้องเขียนจะต้องเป็นประมาณไหนนะครับอันนี้เป็น ความน่างุนงงสงสัยนะครับของคนที่จะต้อง implement นะตามกฎหมาย PDPA อยู่พอสมควรเลยนะครับก็เอาละ กฎหมายมันก็ต้องมีพัฒนาการของมันไปนะครับเดี๋ยวค่อยติดตามดูว่า ในวันข้างหน้าเนี่ยทางคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเขาจะบอกเรื่องแบบนี้ออกมาอย่างไงบ้างนะครับ ดังนั้น ก็มีผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญบางท่านนะครับก็ตั้งข้อสังเกตไว้เช่นเดียวกันนะครับว่า คือการที่ องค์กรเนี่ยนะครับจะต้อง ใช้และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลนะครับในวัตถุประสงค์ที่ เขาจะต้อง กระทำโดยเร่งด่วนนะตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ยนะครับไอ้คำว่าโดยเร่งด่วนเนี่ยนะครับมันเป็นประมาณไหน นะครับ ซึ่งมันน่าคิดนะเอาล่ะถ้าลองเปรียบเทียบดูกับทาง GDPR นะครับซึ่ง ก็คือกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของทางสหภาพยุโรปเนี่ยนะครับ จาก GDPR ก็จะมีข้อความที่กำหนดไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าการใช้และการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะครับ หากจะไม่ต้องแจ้ง ให้กับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล กรณีที่เราได้ข้อมูลส่วนบุคคลเขามาจากแหล่งอื่นเนี่ยก็สามารถทำได้ครับ หากการแจ้งนั้นน่ะมันไม่อาจทำได้เพราะเป็นไปไม่ได้คือ impossible เลย หรือว่าการแจ้งมันจะเป็นภาระอันเกินควรนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า disproportionate effort นะครับ คือมันเป็นภาระอันเกินควรนะหรือการแจ้งนั้นน่ะจะเป็นอุปสรรคต่อวัตถุประสงค์ของการประมวลผลข้อมูลนั้นเป็นอย่างยิ่งนะครับอันแบบเนี้ยแม้จะได้รับข้อมูลส่วนบุคคลมาจากแหล่งอื่นที่ไม่ใช่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรงเนี่ยนะครับก็ ไม่ต้อง ไปแจ้งให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาทราบก็ได้แต่ก็ต้องจัดให้มีมาตรการที่เหมาะสมนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวผมนะคือถ้า ระบุไว้ชัดๆเลยนะครับว่า ตามวงเล็บ3เนี่ย ในกรณีที่มันบอกว่าเร่งด่วนเนี่ยนะครับตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ยนะครับมันจะเป็นประมาณไหนบ้างในกรณีไหนบ้างเนี่ย มันก็จะได้เป็นความรู้นะครับให้กับองค์กรต่างๆและแน่นอนครับผมว่ามันก็เป็นประโยชน์อันนึงเนาะเวลาที่ นักศึกษาระดับมหาบัณฑิตทางด้านนิติศาสตร์นะครับหรือว่า ท่านใดนักวิชาการท่านใดที่สนใจเนี่ย ก็จะได้ไปศึกษาต่อยอดนะครับว่าไอ้กรณีแบบนี้มันควรจะต้องเป็นยังไงบ้างนะครับผมว่าก็เป็น ช่องว่างขององค์ความรู้อันหนึ่งนะครับที่คงจะต้องไปหาวิธีการ วิจัยนะครับหรือวิธีการในการ ในเชิงปฏิบัติต่างๆเพื่อระดมความรู้มาปิดแกลบนะครับไม่ให้มันเกิดปัญหาในทางปฏิบัตินะครับไม่ได้บอกว่าตัวของกฎหมายเป็นปัญหานะครับแต่มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในทางปฏิบัติจากที่กฎหมายเขียนมามันไม่มีรายละเอียดให้ปฏิบัติตาม คนที่ไปปฏิบัติตามหรือไป implement เนี่ยมันก็เลยจะเกิดความงงๆว่าแล้วตกลงมันจะอะไรยังไงกันนั่นเองนะครับ อันที่4ครับหากเราได้รับข้อมูลส่วนบุคคลมาจากแหล่งอื่น ที่ไม่ใช่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรงซึ่งเราได้มาโดยหน้าที่หรือจากการประกอบอาชีพจากการประกอบวิชาชีพนะครับ ซึ่งจะต้อง ดำเนินการไว้เป็นความลับตามที่กฎหมายกำหนด นะครับคือหน้าที่การงานของเราอะ กำหนดไว้ว่าโดยวิชาชีพของเรา แล้วเราล่วงรู้มา แล้วเราจะต้องรักษาเป็นความลับนะครับตามที่กฎหมายกำหนดไว้เลยเป๊ะๆนะครับอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องแจ้งนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยมีประเด็นอะไรมากนะครับนี่คือสิ่งที่ อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยนะครับได้ ทำความเข้าใจกันให้ชัดเจนนะครับและในทำนองหนึ่งอย่าลืมนะครับว่าการแจ้งวัตถุประสงค์ใหม่ นะครับ ในกรณีต่างๆเนี่ยนะครับแม้ว่าจะไม่ต้องแจ้งให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาทราบนะครับแต่ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลก็จะต้องไปศึกษาดูว่าเอ๊ะมันจะต้องจัดทำมาตรการอะไรต่างๆตามที่กฎหมายกำหนดไว้บ้างนะครับไอ้ตรงส่วนของมาตรการนี่แหละที่เป็นโจทย์ที่ท้าทายพอสมควรเพราะมันก็ยังไม่มีแนวปฏิบัติอะไรออกมา ถ้าจะคุ้นชินเลยนะครับก็คือมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งเป็นหน้าที่ที่ ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลจะต้องทำนะครับตามมาตรา 39 นะครับแล้วก็เป็นหน้าที่ที่ผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลจะต้องทำนะครับ ตามมาตราที่กฎหมายกำหนดไว้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เราจะคุ้นชินแต่ว่าไอ้มาตรการที่เหมาะสมเพื่อคุ้มครองสิทธิ์หรือมาตรการที่เหมาะสมเพื่อคุ้มครองประโยชน์ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลมันเป็นประมาณใดบ้างนะครับอันนี้ก็คงจะต้องฝากให้ทุกท่านนะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ยเดี๋ยวไปเรียนรู้กันต่อไปนะครับไปดูแนวไปดูไกด์ไลน์นะครับผมเชื่อว่านับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็จะมีบทความทางวิชาการนะครับบทความ ของบรรดาผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญนักปฏิบัตินะครับเขาเขียนออกมาว่าในกรณีแบบนี้เขาจะทำอะไรยังไงกันบ้างนะครับก็อย่าลืมติดตาม ซึ่งถ้ามันมีความคืบหน้าในเรื่องใดๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับประเด็นตามมาตรา 25 เนี่ยผมก็จะนำมาถ่ายทอดไว้ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างกันนะครับ